โอ้โห นี่ rare item เลยนะเนี่ย ครับกระจังหน้า รีโวนะครับตัว TRD นะ นี่ครับเป็นไง โหแล้วโคตรใหม่นะครับชิ้นนี้ดูสิครับอันนี้คือของแท้นะครับ มือสองแต่สภาพนี่แบบดูสิฮะ ใครตามหาอยู่นะครับใครอยากได้รุ่นไหนนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมเช่นเคยครับกับช่องตำรารถนะครับคลิปนี้ก็มาร้านอะไหล่นะครับมือสองที่เคยมาทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับก็มีแฟนเพจสอบถามมาเยอะเหลือเกินนะครับโอ้โหอยากดูชิ้นนั้นชิ้นนี้ <laughs> ซึ่งจริงๆเลยครับก็กว่าจะได้ผ่านมานะอันนี้คือจะไปรีวิวรถที่ขอนแก่นนะครับก็เลยแวะมาดูให้นะครับมีคนขอเข้ามาเกี่ยวกับพวกฝาท้ายนะครับพวก All New พวก Revo พวกอะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูให้ครับรวมไปถึงพวกกันชนไฟหน้านะครับแล้วก็มีอะไรกันที่ขอกันเข้ามากระจกมองข้างนะครับประมาณนี้เนาะหลายๆรุ่นนะครับก็เดี๋ยว มาดูกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้เนี่ยทางร้านเขานะครับมีการเพิ่มของนะฮะค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเขาเรียกอะไรแปลกตาไปเยอะนะฮะเนี่ยฮะ โอ้โหเต็มเลยนะครับนี่ นะครับและที่สำคัญนะครับมีการ ปรับแต่งนะครับเกี่ยวกับพวกกันชนนะครับที่ไม่ตรงรุ่นนะครับก็สามารถตัดเชื่อมดัดนะครับแล้วก็ประกอบเข้ารูปให้นะครับบริการครบเลยนะสำหรับตรงนี้แล้วก็มี ขัดไฟตาด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาเปลี่ยนนะครับข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งมันเหลืองมันอะไรเงี้ยฮะก็มีบริการขัดให้ด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างครบนะสำหรับตรงนี้อ่ะว่าแล้วมาดูกันเลยนะครับนี่ ฝาท้ายนะครับ ด้านนี้นะจะเป็นตัว Revo นะครับ แล้วก็ All New อยู่ตรงนี้นะครับมี All New นะครับ เรียงๆติดกันไปตรงนั้นนะครับแล้วก็มี Mazda BT50 Pro มี Ford อ๋อค่อนข้างเยอะครับเอาง่ายๆนะครับตรงแถวนี้นะครับก็จะเป็นพวกรถปีใหม่ๆหน่อยนะครับแต่ว่าสภาพนะฮะก็ต้องบอกว่า บางชิ้นบางงานนะครับมันก็อาจจะไม่ได้แบบสวยพร้อมขนาดนั้นนะครับซื้อไปอาจจะต้องมีไปเก็บทำสีนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ได้บุบไม่ได้หักไม่ได้งอขนาดนั้นนะครับเนี่ยฮะอย่างตัว Revo สีขาวตัวนี้นะครับ นี่ฮะมันก็แค่เก่าเฉยๆนะแต่ว่าสภาพยังดูพร้อมอยู่นะครับอย่างที่บอกนะครับน่าจะเต็มที่นะครับแค่ไป ทำสีเพิ่มเติมใหม่แค่นั้นเองนอกนั้นก็พร้อมใช้ประมาณนี้ แล้วก็ทางด้านนี้นะมีคนถามแผงประตูมานะครับรวมไปถึงฝากระโปรงด้านหน้านะครับเรื่องนึงนะครับตอนนี้นะครับทางร้านเขามีบริการส่งนะครับทุกชิ้นงานนะครับก่อนหน้านี้ที่มาทำคลิปไปเนี่ยส่วนใหญ่จะส่งของชิ้นเล็กๆนะครับแต่ตอนนี้นะครับเนี่ยพวกฝากระโปรงพวกบานประตูหน้าเนี่ยฮะทั้งหมดนี้นะครับเนี่ย อย่างเงี้ยนะครับฝาท้ายตรงเนี้ยนะครับทุกชิ้นงานตอนนี้ส่งหมดแล้วนะครับโอ้เรียกว่าถือว่าดีมากๆนะผมว่านะคือไม่ต้องเสียเวลามาดูเองอะไรเงี้ยนะครับก็แอดไลน์นะครับทางร้านแล้วก็ ขอดูรีวิวนะครับให้เขาส่งรูปให้แล้วก็วิดีโอรีวิวประมาณเนี้ยนะครับเราก็มาเลือกชิ้นงานได้เลยนะครับสมมติว่าเราอยากได้ฝากระโปรงหน้านะครับ ดีแม็กนะครับเราก็ขอเขาดูเลยนะครับว่ามีกี่ตัวกี่ชิ้นนะครับก็ให้เขาส่งรีวิวให้ดูเนาะแล้วก็โอนเงินมัดจำนู่นนี่นั่นนะครับแอดไลน์เก็บหลักฐานสลิปการโอนไว้แค่นั้นก็จบแล้วนะครับแล้วก็บริการส่ง ถึงที่นะครับประมาณนั้นล่าสุดนะครับมีแฟนเพจเนาะจากกระบี่ <laughs> ติดต่อเข้ามานะครับอยากได้แผงประตูก็จัดส่งไปเป็นที่เรียบร้อยโอเคนะได้รับสินค้าไปประมาณนั้นนี่ฮะทางด้านนี้ก็ตามนี้นะครับสำหรับพวกฝากระบะหลังรวมไปถึงฝากระโปรงหน้านะครับรุ่นใหม่ๆเยอะมากกันชนนะครับแล้วก็พวกบานประตูนะครับอันนี้ก็คือเป็นของชุดใหม่ที่มาลงเนาะสำหรับรถปีใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นกระบะแล้วก็รถเก๋งทางด้านนี้นะครับไฟนะครับพวกไฟท้ายต่างๆนะครับก็ import ใหม่รวมไปถึงไฟหน้าด้วยนะครับของใหม่ๆรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับที่มาลงนะครับรวมไปถึงตัวนี้ กันชนหลังนะครับ ไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่วีโก้เรโวนะครับนี่ทางด้านนี้ก็เช่นกันนะครับมีกันชนหลังใหม่ๆมาค่อนข้างเยอะนะฮะนี่ฮะ ประมาณนี้เลยนะครับตอนแรกนะครับโซนทางด้านนี้เนี่ยคือจะไม่ค่อยเจอของใหม่ๆเท่าไหร่แต่ตอนนี้ก็คือลงมาเพียบนะครับมีของเพิ่มเติมมาสำหรับใครที่ ถามมาก่อนหน้านี้นะครับเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าตัวใหม่ๆรุ่นใหม่ๆมีเข้ามาบ้างไหมนะครับก็นี่ฮะตามนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ ทางเจ้าของร้านเขาบอกว่ายังไม่มีพวกตัวใหม่ๆมากนักนะครับก็จะเป็นพวกแบบปีสูงสุดก็ประมาณสัก12 13 14เต็มที่ตอนนี้ก็มีถึง18 19 20 21 22นะครับรวมไปถึงปีปัจจุบัน24เลยก็มี นะครับเนี่ยฮะอย่างกันชนนะครับอันนี้เป็นเซตใหม่ๆเพิ่งมาลงทั้งหมดเลยนะคือเรียกว่า ครบ ทุกรุ่นละกันนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะจากที่สอบถามไปทางเจ้าของนะครับเรียกว่าครบทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับปีเก่าปีใหม่นะแต่ทางหน้านี้จะเป็นปีใหม่ๆส่วนใหญ่นะฮะจะเป็นปีใหม่ๆหน่อยนะครับถ้าทางซีกนู้นทางซ้ายสุดนู้นเลยนะครับไกลๆไปทางนู้นเลยประมาณสัก200 เมตรได้นะครับก็เป็นเนื้อที่ของทางร้านเขานะอันนั้นก็จะเป็นพวกปีเก่าๆถ้าใครจะหาปีเก่าๆก็ต้องไปทางด้านนู้นนะครับทางด้านปีใหม่ก็จะอยู่ทางนี้ซะส่วนใหญ่ประมาณนั้นนะครับ นี่ดูดิโอ้โหกันชนเพียบ นะฮะเป็นไง นะครับถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูอีกส่วนหนึ่งนะครับที่มีของลงมาใหม่ๆนะครับด้านในเดี๋ยวไปดูนะครับอันนี้คือของแท้นะครับ มือสองแต่สภาพนี่แบบ ดูสิฮะ ใครตามหาอยู่นะครับใครอยากได้รุ่นไหนนะครับ แอดไลน์เข้ามาคุยกับทางเจ้าของเขาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นไว้ให้เลยนะครับแล้วก็แอดไลน์นะครับกับทางเจ้าของได้เลยเนาะประมาณนั้นแล้วก็สอบถามข้อมูลให้ก็ส่งรูปให้ดูละกันประมาณนี้นี่ฮะเป็นไงโอ้โห คือเป็นของมือสองที่สภาพโคตรใหม่เลยครับอันนี้คือเป็นชุดที่ลงใหม่ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยฮะเอาจริงนะครับพอมันอยู่อย่างเงี้ยผมต้องพูดเลยว่าผมเนี่ยแทบจะดูไม่ออกเลยนะฮะว่ามันของอะไรแต่อย่างนี้น่าจะเป็น Fortuner หรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะครับเพราะว่าคือถ้ามันแกะออกมานอกตัวรถคือผมจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ดูสินะครับค่อนข้างเยอะนะครับก็อย่างนี้น่าจะเป็นตัว D-Max นะครับเป็นของมือสองที่สภาพเรียกว่าเกือบจะ 100% เลยนะ ค่อนข้างใหม่นะครับนี่แล้วก็ไฟหน้าด้านนี้โอ้โหดูสิ เป็นไงฮะ โอ้โหนี่ยังกับของใหม่เบิกศูนย์นะดูสิครับ เป็นไงฮะ นี่คือของแท้ติดรถนะครับเป็นของมือสองของแท้นะครับสภาพประมาณก็เรียกว่าเฉียดร้อยเลยนะครับ โหแล้วดูไฟหน้าทางด้านนี้แม่เจ้านะครับดูสิครับ อันนี้น่าจะโตโยต้าอะไรเนี่ยผมเดี๋ยวขอเช็คดูก่อน โอ้โหนี่ก็โตโยต้านะครับ โตโยต้านะครับนี่ ใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครเห็นคลิปนะครับเจอรุ่นไหนนะครับที่ผ่านตาแล้วผมไม่ได้บอกนะว่าเป็นรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรเงี้ยนะฮะถ้าเรา รู้อยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวผมขอส่วนลดให้ด้วยนะครับสำหรับสัก10หรือ20ท่านแรกดีกว่าเนาะถ้าใครสนใจ สินค้าตัวไหนนะครับของทางร้านนะครับก็แอดกันเข้ามาคุยทักกันเข้ามาคุยได้นะครับแต่ขอส่วนลดเป็นแบบพวก ค่าจัดส่งฟรีอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองขอให้นะครับแล้วก็กระจังหน้า นี่ใหม่ๆเลยนี่ Honda นะครับพวก Honda City Civic นะครับ Fortuner Revo Vigo Mitsu Titan All New เนาะ Titan นะครับปีน่าจะชมนี่น่าจะสัก19 20แล้วนะครับแล้วก็ เชฟโรเลคือครบอะผมดูแล้วน่าจะครบมากๆเลยนะครับดูสิข้างในนั้นอีกนะครับมีใหม่ๆแล้วก็เก่าๆก็มีนะนู่นนะ D-Max Go Series ก็มีนะครับ โอเคฮะทางด้านนี้ก็เป็นของชุดที่ลงใหม่นะครับแล้วก็มีทางด้านหลังอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวไปดูนะครับคือคลิปที่แล้วที่มารีวิวเนี่ยคือมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ นี่ก็ลงมาเพิ่มอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ มีการซื้อขายไปค่อนข้างเยอะนะจากที่มารีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ โอ้ทางด้านนี้ดูสิ นี่ครับไม่ใหม่ทั้งนั้นนะไฟหน้ากระจกมองข้างนะครับนี่ผมก็มาตามหาให้แฟนเพจนะครับอยากได้ City 2010 <laughs> ก็เดี๋ยวจะดูให้เลยนะครับในคลิปนี้ นี่ฮะค่อนข้างเยอะนี่ครับโอ้โห แต่ว่ามันปนๆกันนะสำหรับรถเก๋งรถกระบะนะครับทางซีกนี้ นี่ครับกระจกมองข้าง เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองมาคัดดูนะครับว่ามันมี ตรงรุ่นที่ทางแฟนเพจอยากได้ไหมนะครับอันนี้เดี๋ยวผมมาคัดให้เป็นพิเศษเลยนะครับเพราะแกคุยกับผมมันนานมากแล้วคนเนี้ยนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูให้เลยนะครับว่ามีไม่มีเนาะสำหรับตรงนี้แอบมาดูด้านหลังนิดนึงดูสิ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับเนี่ยมันความพร้อมอาจจะไม่เหมือนกับทางด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเก่าหน่อยนะครับ หมายถึงสภาพนะแต่ข้างหน้านี่คือผมบอกได้เลยว่าเกือบ 100% นะครับแต่ด้านหลังนี่ก็ประมาณสัก60 70อะไรเงี้ยครับก็ค้ากันไปนะครับอยู่ที่เราจะเลือกนะครับแล้วก็อยู่ที่เกรด ของตัวสินค้านั้นๆด้วยนะครับก็ลอง คุยดูนะครับว่าอยากได้ประมาณไหนเนาะทางด้านนี้ โห โตโยต้าเยอะนะโตโยต้ามิตซูนิสสันมาสด้าโอ้ก็ครบแล้วนะฮะฮอนด้าก็มีรวมไปถึงพวกพวงมาลัยติดรถนะพวงมาลัยเดิมนะครับ ห้อยๆอยู่ อันนั้นเป็นชุดเก่านะ ชุดใหม่ อยู่ตรงด้านใน ผมก็ลืมเลยเดี๋ยวไปดูนิดนึงนะครับถ้าใครอยากได้นะพวกพวงมาลัยเดิมติดรถนะฮะถ้าใครอยากจะได้นะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันมีรุ่นไหนบ้างนะครับ แล้วก็พวกชุดพลาสติกนะครับต่างๆ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นพวกของมาลงใหม่เหมือนกันนะครับ ใครที่ขาดเหลือชิ้นไหนนะครับ ชิ้นเล็ก ๆ อย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ แต่ที่สำคัญร้านเนี่ยจากที่ผมดูนะผมหาฝาครอบเครื่องไม่ค่อยเจอนะครับหายากมากๆนะครับ เรียกว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเขาเรียกอะไรสินค้าที่ทางร้านเขาไม่ค่อยจะมีนะครับคลิปก่อนหน้านั้นผมก็หาไม่เจอเหมือนกันคลิปนี้ลองมาถามดูก็มีไม่กี่ชิ้นงานนะครับ ดังนั้นก็ใครที่มองหาพวกฝาครอบเครื่องก็ น่าจะไม่ครบนะฮะหรืออาจจะมีก็ได้ลองโทรมาถามเขาดูอีกทีหนึ่งนะครับข้างด้านหลังนี้นะก็จะเป็นพวกกันชนอีกเกรดหนึ่งนะครับนี่ฮะค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นเกรดที่รองลงมาจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็คือจะเป็นเกรดที่แบบคือพร้อมใช้มากๆนะครับ บางคันเนี่ยแทบจะไม่ต้องเก็บสีนะ บางชิ้นนะไม่ต้องเก็บสีเลยซื้อไปก็ไปร้อยน็อตได้เลย แต่ด้านหลังนะครับอาจจะต้องมีเก็บสีบ้าง เก็บชิ้นงานต่างๆบ้าง แต่โดยส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นชิ้นงานด้านหลังเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก 70-80%ในที่นี้ก็คือพวกหูไม่ขาดนะครับไม่มีการแตกการหักการงอนะครับอาจจะมีแค่สีถลอกอย่างเดียวเราก็แค่ไปเก็บสีนะครับแค่นั้นก็จบแล้วนะครับทางด้านหลังเนาะ ก็เยอะเหมือนกันนะครับแล้วค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะผมว่าเนี่ยฮะเกรดประมาณนี้คือเบิกใหม่เนี่ยหลายพันมากๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบ มันทำสีมาแล้วนะคือเบิกใหม่นี่ก็คือต้องไปทำสีเองอีกก็ต้องเสียค่าสีอีก อันนี้ผมมองว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะสำหรับใครที่มองหาชิ้นงานลักษณะแบบนี้โอ้โห นี่ rare item เลยนะเนี่ย ครับกระจังหน้า รีโวนะครับตัว TRD นะ นี่ครับเป็นไง โหแล้วโคตรใหม่นะครับชิ้นนี้ดูสิครับ นี่ผมบอกนะ ถ้าเบิกศูนย์นี่โคตรแพงนะครับหลายพันนะเนี่ย นะครับ อันนี้คือแบบโอ้โหดูสิ คือชิ้นนี้งามจัดเลยอะนะครับ หาค่อนข้างยากนะครับโอ้โหนี่ก็ใช่ นี่ของไททันนะครับ โอ้โหนี่คือเรียกว่า rare item มากๆนะครับเนี่ยไอ้พวกของเนี่ยมันหาแทบจะไม่ได้แล้วครับ ตามท้องตลาดมือสองทั่วไปนะครับเนี่ยฮะกระจังหน้า Revo TRD นะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับ เกือบจะ 100%เบิกใหม่นี่หลายพันจัดๆนะ ใครเห็นคลิปอยู่แล้วต้องการชิ้นนี้นะติดต่อมาได้เลย โอเคครับ ถ้ายังไงเนี่ยใครสนใจชิ้นงานชิ้นไหนนะครับลองติดต่อเข้ามานะครับ ทางร้านเขาก็มีบริการนะครับถอดสายฟรีนะถ้ามาถึงหน้าร้านนะครับครบถ้วนไม่ครบถ้วนในขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ